สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MAYNESSA นะคะ วันนี้เมย์มากับการแต่งหน้าลุคนี้เลยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าแต่งง่ายมากๆ และเพื่อนๆสามารถแต่งตามกันได้แน่นอนใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือวันพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเมย์แล้วนะคะ ก็ครบวัย 27 ปีเต็มๆแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครเกิดเดือนเดียวกัน หรือว่าเกิดวันเดียวกันนะคะ ก็ขอ Happy Birthday ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ รวมถึงเฮงๆรวยๆ ไปทั้งปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะคะสำหรับใครที่อยากรู้นะคะ ว่าวันนี้เมย์แต่งหน้ายังไงบ้าง มีเคล็ดลับอะไรบ้าง ก็อย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อน ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็ไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมย์ต้องการให้ผิวของเราอ่ะมีความสวยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ตอนนี้เมย์ก็เลยไปบำรุงมาเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ทากันแดดแล้วเรียบร้อยด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปเราก็จะมาลงรองพื้นเลยนะคะสำหรับรองพื้นที่จะใช้ในวันนี้ อย่างที่บอกต้องการให้ผิวสวย ก็เลยจะใช้รองพื้นตัวโปรดลูกรักตัวใหม่ล่าสุดนะคะ นั่นคือ Dior Forever Skin Glow นั่นเองค่ะ คนผิวมันผิวผสมก็สามารถใช้งานได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ผิวมันมากๆเนี่ยก็จะแนะนำให้ลงกับแป้งฝุ่นลงเซตทั้งหน้าเลย ส่วนคนที่เป็นผิวผสมอะค่ะ ก็จะแนะนำให้เซตเฉพาะบางจุดนะคะ จะยังทิ้งความผิว glow สวยแบบฉบับของตัว Dior อยู่ค่ะสำหรับคอนซีลเลอร์ที่ใช้ก็จะเป็น Tarte Shape Tape นะคะ ตัวเดิม เมย์ก็จะลงเฉพาะจุดแค่นี้นะคะ ไม่ได้ลงเยอะมากเนาะแล้วก็ใช้ฟองน้ำเกลี่ยเลยค่ะ ต่อไปแป้งฝุ่นนะคะ เมย์ก็จะใช้เป็นของจองแจมุนร่วมกับแป้งนะคะ ตอนเซตแป้งนะคะ บริเวณหน้าผากเนี่ยเมย์ก็แทบจะไม่ได้เซตเลย เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเมย์ต้องการให้ผิวมันยังมีความแบบเงาเล่นแสงแล้วก็สวยอยู่ ทีนี้ชีวิตประจำวันเราอะยังต้องใส่แมสอยู่ เมย์ก็เลยเซตแป้งตรงบริเวณที่แมสมันจะถูกับหน้านั่นเองนะคะ เพื่อให้รองพื้นมันมีความยึดเกาะไปกับผิวของเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ต่อไปนะคะเราจะมาเริ่มแต่งตากันนะคะ โดยใช้ palette อันนี้เนาะน้องน่ารักมาก สีแรกที่เราจะลงนะคะก็คือสีนี้เนาะลงให้ทั่วเปลือกตาได้เลยนะคะ ทั้งเปลือกตาบนแล้วก็เปลือกตาล่าง ต่อไปนะคะเมย์ก็จะใช้สีนี้ลงเน้นช่วงหางตานะคะ กับหัวตาเล็กน้อยเนาะ ต่อไปนะคะเมย์จะใช้ shimmer ตรงกลางอันนี้ลงตรงกลางเปลือกตาแบบนี้เลยแล้วเราก็ค่อยๆเกลี่ย ขึ้นไปด้านบนนะคะ ค่อยๆ blend แต่ไม่ต้องกว้างมากนะคะเพราะว่าตรงกลางมันคือจุดกระทบของแสงอะค่ะเวลาที่เราโดนแสงอะตรงนี้มันจะเป็นเงามากที่สุดแล้วมันจะดูนูนมากที่สุดเราไม่ต้องการให้ตาของเรามันดูโปนมากใช่ไหมคะเราก็ลง shimmer เฉพาะจุดเอาจะดีกว่านะคะแนะนำ shimmer เนี่ยใช้นิ้วได้เลยนะคะเพราะว่านิ้วมือของเราอ่ะมันจะมีอุณหภูมิแล้วมันก็จะติด shimmer ได้ดีสำหรับขอบตาล่างอะค่ะด้วยความที่มันเล็กเนาะเมย์ก็จะใช้แปรงช่วยนะคะลง shimmer สีเดิมเลยค่ะลงตรงกลางเหมือนเดิมเนาะทีนี้นิดนึงค่ะเมย์จะมาใช้สีน้ำตาลเข้มใน palette เลยกับแปรงเล็กๆนะคะในการลงเหมือนอายไลเนอร์ค่ะวิธีการลงนะคะก็คือจับแปรงกับมือข้างที่เราถนัดและใช้มือที่เราไม่ถนัดอะค่ะจับตรงหางตาเล็กน้อยนะคะเพื่อให้หนังตามันไม่ย่นมากแค่นั้นเองไม่ต้องดึงขึ้นหรือดึงลงนะคะแค่จับให้น้องไม่ย่นมากเท่านั้นเองเพื่อให้เราอะสามารถเขียนได้ง่ายมากขึ้นเราก็จะลงช่วงปลายตาอย่างนี้เลยค่ะระบายระบายไปได้เลยนะฟุ้งๆก็ได้ไม่ต้องกังวลนะคะคือเมย์ก็กรีดลงมาตรงๆนะคะเพราะว่าตรงดวงตาของเราอะค่ะมันจะมีเส้นขอบเวลาเรามองตรงปกติมันจะมีเส้นเงาที่ดูเข้มอะค่ะเราก็แค่ลากสีอายแชโดว์ไปตามนั้นเลยให้มันดูเป็นเงาเหมือนอายไลเนอร์แค่นั้นเองค่ะทีนี้นะคะใช้สีเข้มเหมือนกันลงขอบตาล่างนะคะช่วงเส้นตรงนี้นะลงมานิดเดียวพอ ต่อไปเดี๋ยวเมย์จะเขียนอินไลเนอร์นิดนึงนะคะสำหรับใครที่เขียนอินไลเนอร์ไม่ได้จริงๆข้ามจุดนี้ไปได้เลยนะคะเมย์จะใช้เป็นอินไลเนอร์สีน้ำตาลของเปียนะคะต่อไปคือไดขนตาปัดมาสคาร่าได้เลยนะคะ อันนี้ปัดมาสคาร่าตามปกติได้เลยนะคะที่เมย์ใช้ไม้ดึงหนังตาขึ้นเพราะว่าเมย์เป็นคนหนังตาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วมันจะชอบแบบเลอะมาสคาร่าหนักมากนะคะก็เลยต้องหาวิธีช่วยมันก็สามารถช่วยได้บ้างนะคะต่อไปอันนี้เป็นเทคนิคนะคะก็คือการดัดขนตาให้มันหงอนยิ่งกว่าเดิมโดยการใช้ไม้ลูกชิ้นกับไฟนั่นเองซึ่งอันนี้ก็คือต้องขึ้นเตือนว่าต้องระวังนะคะเพราะว่ามันคือความร้อนและไฟจริงๆนะทุกคนระวังไหม้ด้วยนอกเหนือจากความระวังไหม้ก็คือระวังมันจะ burn ผิวของเรานะคะเราต้อง test ก่อนแบบว่าเอามาแตะอยู่ที่หลังมืออย่างเงี้ยค่ะว่ามันร้อนเกินไปหรือเปล่ามันเริ่มอุ่นหรือยังแล้วค่อยใช้นะคะต่อไปอันนี้นะคะบางคนอาจจะไม่ต้องทำแล้วก็ได้นะคะแต่ว่าเมย์เป็นนักหาทำเมย์ก็เลยจะใช้อายไลเนอร์แบบปากกาสีดำนะคะมาลงหางตาเพิ่มเติมเนาะลงทับอายแชโดว์สีน้ำตาลที่เราลงไว้เลยค่ะนิดเดียวต่อไปคิ้วกันบ้างนะคะก็จะใช้ palette ของ Kate แบบฝุ่นลงคิ้วไปเลย ต่อไปนะคะเราจะมาสร้างมิติให้กับใบหน้าของเรากันบ้าง เมย์จะใช้เป็นแบบฝุ่นนะคะของ Patrick Ta ปัดไปช่วงตรงใกล้ๆไรผมนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าแนวการปัดแนะนำว่าให้ปัดจากตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรหูบนเหรอ ตรงนี้นะคะไล่ลงมา แล้วก็ให้ชิดไรผมที่สุด ไม่จำเป็นจะต้องปัดออกมาให้มันเยอะนะคะ เราปัดสีเข้มเข้าไปเพื่อที่จะทำให้หน้ามันมีเงามากขึ้น แล้วก็ลบในส่วนที่เรารู้สึกว่ามันเยอะเกินไป เช่นแก้มอาจจะเยอะเกินไป หน้าผากอาจจะกว้างเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ถ้าเกิดใครหน้าผากแคบอยู่แล้วอ่ะ ก็แค่สร้างให้มันมีมิติเฉพาะช่วงไรผมก็พอนะคะ เหมือนมีเส้นผมเยอะอะเอาง่ายๆ เวลาปัด contour แนะนำว่าไม่ควรปัดต่ำนะคะ แบบถึงขั้นแนวติ่งหูเงี้ยก็คือไม่แนะนำให้ช่วงแบบประมาณไม่เกินกลางรูหูตรงเนี้ยยังพอได้อยู่ แล้วก็เป็นแนวเฉียงลงมาหน่อยนึงนะคะ ไม่จำเป็นต้องเข้ามาเยอะนะนิดเดียวก็พอ มันอยู่ที่รูปหน้าของแต่ละคนด้วยนะคะ สำหรับการ shading จมูกนะคะ เมย์จะเปลี่ยนมาใช้ของเปียนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 07 เนาะ มันจะค่อนข้างออกโทนเทา ติดความตุ่น ซึ่งมันจะเหมาะกับ undertone สีผิวของเมย์ แล้วก็ความเป็น soft autumn ของเมย์ด้วยนะคะ มันจะทำให้ดูมีมิติลึกขึ้นไปอีกเนาะ ต่อไปเมย์ก็จะมาไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ใช้เป็นของ Dior เนาะ เมย์จะเริ่มจากสีอ่อนก่อนนะคะ สีอ่อนที่สุดตรงนี้เมย์จะมาปัดช่วงหัวตานิดหนึ่ง เป็นแนวโค้งนะคะ แล้วก็จะปัดลงมาจนถึงช่วงร่องแก้มด้วยนะคะ ข้างจมูกแล้วก็ร่องแก้มต่อไปนะคะก็จะใช้สีด้านบนตรงนี้ จุดที่เราต้องการไฮไลท์ได้เลยนะคะ หน้ามันก็จะแบบมีความเงาวาวมากๆเลย ต่อไปเราจะมาปัดแก้มนะคะ เมย์จะใช้เป็นศรีจันทร์เบอร์ D06 นะคะ จะเป็นสีประมาณนี้ เวลาปัดก็จะอมยิ้มนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะเน้นช่วงโหนกแก้มเนาะ จากนั้นนะคะเมย์ก็จะใช้สีเหลืองนิดนึงนะคะ อันนี้เพื่อนๆ ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ต้องใช้ได้นะคะ แล้วก็จะมาปัดเหนือด้านบนนิดนึงนะคะ ช่วงที่เราไฮไลท์เนี่ยนะคะ แล้วก็ blend ให้มันเข้ากับตัว blush on เมื่อสักครู่นี้เลยแอบทาตรงปากนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะก็จะใช้สี blush on ของจางเซมุนสี Airy Beige นะคะ ลงนิดนึงตรงหน้าแก้มนะคะ อมยิ้มเหมือนเดิม ต่อไปทาลิปสติกกันบ้างนะคะ เมย์จะใช้เป็นของ Patrick Ta สี Oh She Sings Go ก่อนนะคะ แต่ว่าจะใช้นิ้วมือในการลงเนาะ อันนี้จะเป็นสี nude nude นะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะใช้ลิปสติกของ NARS อันนี้เป็นสี Lose Control แล้วก็จบด้วยลิปสติกของ Super Mom นะคะ แต่ว่าสีรุ่นคือลอกไปแล้ว รู้แค่ว่าเป็น tint เบอร์ GT09 นะคะ ลงด้านในเนาะ ทาดาและ finish look นะคะ ก็จะได้มาประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เป็นไงคะ บอกแล้วว่าวันนี้แต่งง่ายนะคะ ไม่ได้แต่งยากเลย สามารถไปแต่งตามกันได้แบบจริง ๆนะคะ ส่วนใครที่แต่งหน้าตามแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วย หรือจะแท็กมาทาง IG ก็ได้นะคะ เมย์จะได้เห็นนะว่าเพื่อนๆลองแต่งตามแล้วเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เมย์ขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel May nessa จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ